ตบกับเมียกูหน้าหมู่บ้านไหม
หนูว่าแค่บอกให้เสียงเบา ไม่ไม่พี่พี่ไปอ่านในไลน์กลุ่มนะแล้ว ไม่แล้วพี่แยกแยะได้หรือเปล่าล่ะแค่นั้นแหละ
แยกแยะได้ทำไม
อันนี้เขาเรียกว่าแยกแยะไม่ได้ค่ะ
เออทำไมอ่ะ
ทำไรอ่ะ
เอาทำไรเอาพี่เอาพี่ก็ดูเอาละกัน
โดนรถหนูเนี่ย
เออรถมึงแล้วยังไงอ่ะ
เอาก็ทรัพย์สินกูไง
แล้วเขาเสียงดังกันทุกวันหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่ พี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว มันกี่โมงกี่ยามแล้วดูละดูเวลาด้วยจะเสียงดังไม่ว่าหนูบอกแค่เบาเสียง พี่เบาเสียงสิ
มึงเดินออกมาบอกพวกกูหรือเปล่า
ก็เหมือนที่พี่ไม่เถียงไงหนูแจ้งความหนูก็แจ้งแล้วไง
แจ้งก็ตำรวจมาก็จบแล้วไง
ก็ใช่ไงก็ไม่ได้ทำไมไงพี่บอกให้หนูทำอะไรหนูก็ทำทำไมหนูต้องเดินไปพี่คะช่วยเบาเสียงหน่อยค่ะอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่พี่แนนกับไอ้นี่มันก็ถูกเกี่ยว
ไม่หนูเห็นคนหนูพูดตรงไหน คนแอดในกลุ่มว่าพี่คะเบาหน่อย แจ้งความเลย
ไงเข้าใจไหมล่ะเหมือนเหมือนเหมือนมึงไม่รู้จักกูเลยอะ
ใช่เหมือนเรารู้จักกันเหมือนหนูหนูหนูเป็นคนนอกนะแต่หนูก็รู้จัก แต่หนูยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
เราก็ไม่ต้องพูดเราไม่ใช่เจ้าบ้านเราไม่ต้องพูด
อย่าให้พวกเธอมึงนอกนี่
ก็สู้เหมือนกันนี่ก็ผัวหนูค่ะพูดแล้วยังผิดเลย
เมียเมียกูเจ้าบ้านกูเจ้าบ้าน
มึงยังไง
อย่างนี้แหละ
ทำมาค้าขาย
ทำไม
คนอื่นนะเขาซื้อของพวกมึงอะแต่สัญญาพวกมึงอะไม่มีสนใจอยากจะค้าขายอย่างเดียว
แล้ว
ถ้าไม่มีพวกกูอะหมาที่ไหนจะซื้อแดก
กูไม่ได้ง้อหนูซื้อ
เออ
คุยเรื่องค้าขายอะไร
ซื้อไง
พี่คะเห็นรถหนูไหมคะ
แจ้งความ
ไปเอาโทรศัพท์มา
ดี
เอาโทรศัพท์มา
เออจะโทรบอก
มี
จบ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 ราคาราคาราคาแล้วพูดจบ
เธอไปเอาไอ้นี่กระเป๋าเข้ามา
นี่ทำมาหาแดกไม่ขึ้นหรอก
นอกจากปากก็ไม่มีอะไรแล้วพี่
ตบตบกับเมียกูหน้าหมู่บ้านไหม
เอาไหม
เออเอาป่ะ
ไม่ต้องท้าหรอก
หมู่บ้านไหม
ไม่ต้องท้าถ้าจะมาก็มาแค่นั้น
เนี่ยมันแจ้งผมรู้ ผมพวกผมเป็นนิติ
มันผิดครับก่อความเดือดร้อนรำคาญครับ อืม การคนแจ้งครับลูกบ้านเนี่ยผมเป็นนิติคุณดูเนี่ยบ้านคนกี่กี่กี่หลังอ่ะ เออ
เอาแหละเดี๋ยวผมนั่นให้ผมก็ไม่ได้เปิดแล้วพี่แค่นั้นแหละ
อืม
ก็เปล่าแล้วแค่นั้นแหละ
เห็นแล้วเป็นนิติพี่ก็บอกว่าเออจับนู่นจับนี่ผมก็มาดูแลของเขาเรียกร้องผมตลอด
ไม่ใช่แต่เมื่อกี้พี่พูดมาพี่บอกว่ากินเหล้าแล้วดังตลอดผมก็ไม่ใช่คำพูดพี่อย่างนั้นน่ะพี่พูดอย่างนั้นไม่ได้
ไม่ผมพูดไปตรงไหน
ผมอนุญาตได้คลิปครับ ผมเป็น ผมอยู่กับพี่กันจอมพลังครับ ผมอยู่กับพี่กันจอมพลังครับ
มั่นใจแล้วเหรอครับว่าจะเอาชื่อกันจอมพลังเนี่ยไปใช้รังแกชาวบ้านกับเอาไปขู่ตำรวจ เอฟ ซี ครับส่งคลิปมาให้ผมดูโอ้โหเห็นแล้วมันน่าตกใจจริงๆนะมีหนุ่มครับนั่งวงกินกับเพื่อนอยู่เนี่ยกำลังดื่มเลยแล้วก็เปิดเพลงเสียงดังมีชาวบ้านเนี่ยเขาแจ้งว่าให้เบาเสียงลงหน่อยหนุ่มคนนี้ท้าให้ไปแจ้งความนะเขาก็เลยแจ้งตำรวจมาถึงครับนะพอตำรวจมาถึงปุ๊บ หนุ่มคนนี้เนี่ยอ้างเลยว่าผมเนี่ยอยู่กับกันจอมพลังอยู่กับกันจอมพลัง ผมถามว่าคุณมั่นใจแล้วใช่ไหมที่คุณพูดชื่อผมทั้งๆที่คุณเนี่ยกำลังก่อกวนคนอื่นอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะให้ทีมงานเดินทางไปที่สมุทรสาครไปหาคุณแล้วก็จะถามคุณหน่อยว่าคุณเป็นญาติฝ่ายไหนของผมคุณอยู่กับผมตอนไหนถ้าเอาชื่อผมเนี่ยไปใช้สิ่งดีๆไปทำบุญไปช่วยคนผมไม่ว่าเลยนี่เอาชื่อผมไปรังแกคนอื่นเหรอ